ผมรับลุงคนหนึ่งที่พิการทางสายตาขึ้นมา แกเดินทางมาจากต่างจังหวัด แต่รถแท็กซี่ที่แกเรียกจากท่ารถ เกิดเสียระหว่างอยู่บนทางด่วน แกจึงขอผมอาศัยลงไปต่อรถข้างล่าง จะรีบไปไหนครับคุณลุง
ผมจะรีบไปแจ้งข่าวครับ
แล้วทำไมคุณลุงไม่โทรไปอะครับ
ผมอยากจะไปบอกด้วยตัวเองนะครับ ทำงานอะไรเหรอพ่อหนุ่ม
ผมเป็นวิศวกรวางเครือข่ายมือถือของ AIS อะครับ
อ๋อ AIS เป็นคนสร้างโทรศัพท์มือถือเหรอ
ไม่ใช่ครับ พวกผมมีหน้าที่ค้นหาจุดตั้งเสาสัญญาณเครือข่าย แล้วก็ตรวจสอบสัญญาณของ AIS อะครับ เราจะได้มีสัญญาณโทรศัพท์ดีๆไว้คอยสื่อสารกันไงครับ
อ๋อ เหมือนถ้าสัญญาณไม่ดีก็จะคุยกันไม่รู้เรื่อง จากคนที่เคยเป็นเพื่อน เป็นคนรัก เป็นญาติพี่น้อง ก็จะกลายเป็นคนแปลกหน้าไป พ่อหนุ่มว่าอย่างนั้นไหม
ผมว่าทุกอย่างก็มีทางออกนะครับ อย่างถนนข้างล่างเนี่ย เมื่อก่อนที่จะมีทางด่วนก็มีเสาสัญญาณ แต่พอมีทางด่วนเพิ่มเข้ามา ก็เหมือนมีถนนเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง พวกผมก็ต้องสร้างเสาสัญญาณเครือข่าย AIS เพิ่มขึ้นมาบนทางด่วน เหมือนเราต้องคอยสร้างสรรค์ช่องทางให้สัญญาณสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลานะครับ
คือยังไงเสียก็จะทำให้คนอื่นเขาสื่อสารกันให้ได้ว่าอย่างนั้นเถอะ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับคุณลุง แต่ถ้าสัญญาณดีๆเนี่ย เราแทบจะส่งความรู้สึก ผ่านไปทางโทรศัพท์ได้เลยนะครับ คำพูดของผม ทำให้ลุงแกเงียบไป ผมไม่รู้ว่าผมพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า ไม่นาน แกก็เล่าเรื่องลูกสาวคนเดียวของแก ที่เคยถูกแกไล่ออกจากบ้านเมื่อนานมาแล้ว แม้แต่ตัวภรรยาจะขอร้องยังไง คุณลุงก็ไม่สน จนวันหนึ่ง คุณลุงต้องทำตามความปรารถนาสุดท้ายของตัวภรรยา และอาจจะรวมถึงตัวแกเองด้วย ผมตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง เพื่อส่งความรู้สึกจากใจของคุณลุงไปยังลูก คุณลุงครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณพ่อคุณนะครับ ชัดเจนนะครับ ตอนนี้ลูกของลุงกำลังมองและก็ฟังลุงอยู่นะครับ ไม่กี่นาทีต่อจากนี้ คำพูดของคุณลุง กำลังจะทำให้ทุกอย่างกลับมา ผมเฝ้าภาวนา ให้การสนทนาของคุณลุงผ่านพ้นไป โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้น การทดสอบสัญญาณ AIS ของเรา ก็เหมือนกับการคอยสร้างสรรค์ให้การสื่อสารของทุกคนประสบผลสำเร็จ ลุล่วงไปด้วยดี เหมือนเราคอยประคองถ้อยคำ เรื่องราวของแต่ละคนไปยังที่ที่เขาต้องการ โดยไม่ตกหล่นหรือเสียหายแม้แต่น้อย โดยคาดหวังอยู่เสมอว่าจะต้องมีความสุขและรอยยิ้ม ไปพร้อมกับถ้อยคำและเรื่องราวเหล่านั้น และนี่ก็คือเป้าหมายของเรา ทีมวิศวกร AIS สร้างสรรค์การเชื่อมต่อสัญญาณเพื่ออนาคต